ลูกค้าบอกว่ารถเข้าเกียร์บ่ได้ บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้ เฮ้ย เรื่องเหยียบคาด ขาดจม น้ำมันขาดบ่มี สากปั๊มคาดหลุด เอ้ยมันหลุดได้จังไดวะ ซ้ำถอดมาซ้ำ ต้องทำการเอาน็อตตัวนี้ออกมา โดดน็อตตัวนี้ออกมาแล้วก็ใส่น็อตตัวใหม่เข้าไป กะหน้าที่ใส่ได้แล้วโอเค ไปเฮ็ดกันเลย เจอแล้วครับอีกปัญหาหนึ่งคือนี่ ไอ สาขาดรุด เอ้ย กามปูรุดแล้วก็ออกไปเบียด หวีเลยนะครับผมตัวนี้รุด เพราะฉะนั้นแล้วในคลิปนี้ก็ต้องยกเกียร์ออกมา ยกเกียร์ทั้งลูกนี้ออกมา เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยนะครับผมเดี๋ยวตอนยกเกียร์ลงมา ครับมาเบิ่งสาเหตุ ลูกปืนตัวเนี้ยลูกปืนลูกปืนก้นหวีลูกปืนก้นหวีนี่ แตกขาดแตกเลยหมุนบ่ได้ใช้งานบ่ได้แล้วอันนี้ต้องเปลี่ยนออก อันนี้กามปู กามปูนี่ก็ บาด ไปบาดใส่กับที่เป็นห้อยเนี่ยเป็นห้อยบาด ใส่กับหวีมันหลุดละพอมันหลุดมัน ไปขัดกับหวีมันก็บาด สปริงตัวนี้ก็ขาดหวี ตัวนี้บ่ได้เปลี่ยนใหม่ ตัวนี้บ่ได้เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแต่ลูกปืนนะครับผมสาเหตุที่มันเป็นแบบนี้คืออีหยัง สาเหตุที่มันหลุดแล้วมันก็งัดกับหวีเกิดจากหยัง เกิดจาก <coughs> เจ้าของรถซื้อปั้มครัชมาใส่เองนะครับผม พอใส่ปั้มครัชตัวนี้แล้วคัดน็อตเข้าไปแล้ว ละ น็อตตัวล่างนี่มันขาด ขาดจนขาดนะ พอขาดแล้วก็บ่ใส่เลยก็บ่ดูดออกแล้วก็บ่ใส่น็อต แล้วทีนี้พอเวลาเหยียบคลัตช์ มันบิดแบบนี้เวลาเหยียบมันก็บิด บิดแบบนี้เพราะว่าน็อตยึดตัวรางบ่มีเห็นบ่เวลาเหยียบมันก็บิด พอบิดปุ๊บ สาคลัตช์มันก็เวลาเหยียบก็ยันออกมามันงัด พอมันงัด แล้ว มันก็มางัดเนี่ยมันก็มางัดหวีตัวเนี่ยมันก็มางัดก้ามปูตัวเนี่ย งัดขึ้นแบบเนี้ยงัดขึ้นแบบเนี้ย พองัดขึ้นมันก็บิดออกพอการขึ้นก็บิด บิดออกจาก เบ้าลงเนี่ยมันก็หลุดพอหลุดแล้วก็ไปงัดลูกปืนแล้วก็ไปงัดลูกปืนใส่กับหวีแล้วก็สภาพก็เป็นเช่นนี้แหละ อันนี้คือปัญหาเกิดจากสิ่งเล็กๆน้อยๆเลย เฮ็ดให้เสียเงินหลายเลยที่นี่ โอเคครับเดี๋ยวไปติดตามตอนตามชมวิธีการเปลี่ยนอะไหล่และก็วิธีการประกอบไป เอาละครับผม ที่นี่ก็เซ็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ที่นี่เราสิลอง สตาร์ทเครื่องแล้วก็เหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าเกียร์เบิ่งว่าล้อตัวนี้สิหมุนบ่นะครับผมถ้าล้อตัวนี้หมุนแสดงว่าโอเคเลยนะครับผมไปเลย